คนบันเทิงทยอยตอบแล้วครับ เกี่ยวข้องอย่างไรกับบอสพอล ซี อี โอ ดิไอคอนกรุ๊ป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ข่าวสดรีแคปวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ เป็นที่พูดถึงอย่างมากครับสำหรับบอสพอล วรัตน์พล วรัทย์วรกุล ซี อี โอ ดิไอคอนกรุ๊ป ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพและความงาม ที่ใช้โมเดลซื้อมาขายไป สร้างรายได้มหาศาล และที่สำคัญครับมีดาราคนดังหลายคนที่เข้ามาร่วมงานด้วย ดังที่ปรากฏตามป้ายบิลบอร์ดที่มีคนวงการบันเทิงขึ้นภาพประกบกับบอสพอล ได้แก่บอยปกรณ์ โดมปกรณ์ลัม กันกันตถาวร มินพีชญา และแซมยุรนันท์ ซึ่งหนึ่งในสามคนหลังนี้ครับมีตำแหน่งเป็นถึงระดับบอสเลยทีเดียว แต่เรื่องนี้ครับกำลังเป็นที่จับตามอง เพราะตอนนี้มีข่าวว่ามีผู้เสียหายต้องสูญเงินจากการร่วมลงทุน ทำให้สังคมกำลังตั้งคำถามถึงเจ้าของ รวมถึงกลุ่มดาราที่มีชื่อเป็นผู้บริหาร และร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทแห่งนี้ด้วยครับ โดยล่าสุดกันกันตถาวรที่โดนทัวร์ลงอย่างหนัก ก็มีความเคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์ว่าเนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคม ตัวผมเองไม่ได้นิ่งนอนใจ และเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจและความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม รวมไปถึงต้นสังกัดและผู้ร่วมงาน ผมจึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในทุกรายการจนกว่าจะมีความชัดเจนและความกระจ่าง อีกทั้งยังพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความถูกต้องในกระบวนการยุติธรรมครับ ส่วนพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ที่ปรากฏภาพเป็นพรีเซนเตอร์ของ The Icon Group ก็ออกมาพูดแล้วว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้น ไม่ได้มีตำแหน่งบริหารใดๆใน The Icon Group และไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นบอสอีกด้วย พร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยได้รับส่วนแบ่งจากยอดขาย หากเจ้าหน้าที่อยากเรียกให้ข้อมูลก็ยินดีให้ความร่วมมือครับ ด้านแซมยุรนันท์ครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่ารู้จักกับบอสพอลเพราะเรียนในหลักสูตรเดียวกัน เราทำกิจกรรมด้วยกันบ่อย มีโอกาสไปเยี่ยมธุรกิจ The Icon ก็รู้สึกว้าว เพราะเป็นธุรกิจขายของออนไลน์ที่มีระบบชัดเจน ส่วนเรื่องดราม่านั้น ตนเพิ่งเห็นข่าวเมื่อ สองสาม วันมานี้ เราเพิ่งรู้สึกว่ามันมีอีกมุมหนึ่งด้วยหรอ เราเห็นในมุมของคนที่ประสบความสำเร็จ เราภูมิใจในความสำเร็จนั้น อดยินดีกับเขาไม่ได้ เราก็ช็อกเพราะข้อมูลมุมนี้เราไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ เมื่อถามว่ามีสถานะเป็นแค่พรีเซนเตอร์หรือหุ้นส่วนด้วยหรือไม่ แซมยุรนันท์ก็บอกว่าไม่ได้เป็นทั้งสองอย่าง โดยตำแหน่งที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ มีหน้าที่ดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นักข่าวก็ถามต่อครับว่ากันกันตถาวรและมินพีชญาได้มาพูดปรึกษาเรื่องนี้อย่างไรบ้าง แซมยุรนันท์ก็บอกว่าน้องมินก็ตกใจ โดนด่าไปถึงตระกูลที่ทำธุรกิจมา สามสิบ ปี แต่ที่ตนออกมาให้สัมภาษณ์เพราะไม่อยากเป็นจำเลย แค่อยากจะบอกว่าไม่ได้ไปไหน อยากได้ข้อมูลอะไรถามได้ และยินดีไปให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย นอกจากนี้ครับยังมีเปิ้ลปทุมราชออกมาโพสต์ Facebook หลังมีภาพคู่กับบอสพอล โดยเจ้าตัวชี้แจงว่าโดยส่วนตัวยังไม่รู้ว่าลงเอยอย่างไร ผมรู้จักกับเจ้าของจริงครับ โดยส่วนตัวพี่เขาเป็นคนน่ารัก ผมเคยมีภาพเกี่ยวกับการไปบริษัทจริง แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ผมคือในนามผู้ลงทุน เปิดบิลขายของ และเรียนออนไลน์ครับ แต่ด้วยเวลาที่กระผมยังมีหน้าที่ในการทำงานธุรกิจของตนเอง จึงไม่ได้มีโอกาสขายของต่อ โดยส่วนตัวไม่ใช่คนรีบทำรีบรวย เงินจึงไม่ได้หอมหวานสำหรับผมเท่าไหร่ เพียงแต่เป็นคนไม่ปิดโอกาสตัวเอง จึงเสนอหน้าหลายที่ ซึ่งนี่ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับบอสพอล ซี อี โอ The Icon Group หลายคนออกมาพูดแล้ว ถ้ามีความคืบหน้าอะไร จะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ